ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ กับเกม Delta Force นะครับ วันนี้เราอยู่กับตัว Delta Full นะ บนเว็บไซต์ BYPROHACK นะครับผมก็เดี๋ยวนี้นะครับ จะมาเล่นโหมด hard นะครับนะ บอกเลยว่าตึงๆนะครับ ผมเนี่ยเล่นโปรตัวนี้นะครับ ใช้ฟาร์มเกือบทุกเมืองแล้วนะครับ บอกเลยว่าล็อกเป้าใช้ smooth อยู่มาสัก 10-11 เนี่ยกำลัง perfect เลยนะครับ โปรตัวนี้นะครับ รองรับถึงแค่ Windows 11 23 H2 นะ ไม่รองรับตัวเวอร์ชันล่าสุดนะ ก็ผมปรับเป็นล็อกหัวอย่างเดียวเลยอะนะครับนะหลักๆแล้วถ้าใครไม่ชอบ list ด้านขวามือเนี่ยคุณสามารถปิดได้นะครับนะ ก็วันนี้มาเล่นรีวิวล่าสุดละกันนะจ๊ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปด่านนี้นะครับแบบ normal นะครับ ก็อันนี้ผมก็เล่นไปบางส่วนด้วยนะครับนะยังอยู่กับ ID เดิมนะครับตัวผมก็ยังไม่โดนแบนนะก็บอกแล้วว่ารหัส Warfare กับOperation เนี่ยเราแยกกันนะครับผมนี่ก็ไปลงฟาร์มคือตึง นะครับอ่ะก็ของไปนิดๆหน่อยๆพอนะครับหอมปากหอมคอนะ โอเคนะครับ
I'll take care of everything.
มา บอกเลยว่าเดือดๆนะตัวโปรก็เล่นรีวิวล่าสุดไม่โดนดักแบนนะครับแล้วก็ตัวโปรเนี่ย Windows 11 24 H2 ไอตัวล่าสุดอะตัวโปรไม่รองรับนะครับนะก็จะมีแค่ตัว Aimbot นะครับที่รองรับไอตัว Windows 11 ล่าสุดแต่ถ้าตัว Full เนี่ยจะรองรับถึงแค่ Windows 11 23 H2 นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้โคตรเหนียว Operation เนี่ยตึงๆเลยนะปรับ smooth เยอะๆนะครับในการเล่น นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการโดน report แบน 24 ชั่วโมงด้วย
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
มาครับผมตัวโปรนะครับโปรมองก็จะเป็นประมาณนี้เลย
Do your job and do it well.
นะถ้าเป็นสีม่วงๆเนี่ยแปลว่าใส่ของดีมีคุณภาพนะครับถ้าเป็นสีฟ้านี่ก็ใส่ของกลางๆกากๆอ่ะ นะครับผม แล้วคนจีนแม่งเยอะจัดไม่จีนก็ เวียดนามนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแฮกกันหรือเปล่านะ แต่เราแฮกกว่าแค่นั้นแหละ นะกูไม่ไปหรอกไอ้เหี้ย นับถ้าเราปรับ smooth เยอะ เวลาล็อกมันก็จะตามๆอย่างนี้แหละทุกคน
Enemy detected. Enemy there.
โอ้ย มีจระเข้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมีจระเข้ด้วย น้องมองมีจระเข้ด้วยเหรอวะ What the fuck ละกู
Exoskeleton activated.
แตก อันนี้ผมใส่กระสุนทองนะ ตายเลย
Fucking crocodile.
Found something interesting here.
สวยดิได้ปืนพกมาใช้ด้วย สวยดิผมเปิดห้องคีย์การ์ดนะฮะ ก่อนนี้เล่นแบบ normal เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้ไปเล่นแบบ hard ให้ดูด้วย นะครับตัวโปรเราคือมันชิวๆอยู่แล้วไง นะครับ ของเต็มมาบอกเลย ของไร้สาระมาก นะครับ เดี๋ยว นับบอกเลยว่าตึงๆครับ ว้าวรวยแล้วจู้ ครับของเขียวทิ้งครับ อุ้ยตู้เซฟมี2อันเลยเหรอวะเดือดจัด โอ้โห รวยแล้วรวยแล้วจู้ สวย ยาก็ไม่เอามามึงคิดว่าไงอะกู
Overload activated.
เดี๋ยววิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน Surprise motherfucker กระสุนทองใส่เข้าไปอีกฮะ เคลียร์
Nice one. Move there.
วู้ฮู้ วันนี้เท่าไหร่200,000ไม่มันเอาถึงเอา M7 มา2อันเลยวะ เฮ้ยใครมาอีกอะ เอ้า
No.
What the fuck เฮียอะไรวะเนี่ย มีอีกตี้มาวะ
Grenade launched.
Squad eliminated. Clear to take command and advance.
Nice, good shit, bro.
อย่ามาเฟี้ยวไอ้เหี้ยกูว่าแฮกตัวเมื่อกี้ ฟาร์มของอยู่ดีแม่ง เอาสุดจัด คือไอ้ตัวนู้นอะของมันสีฟ้านะทุกคน นั่นหมายความว่า มันอาจใจนี่ กล่องศพก็มีนะทุกคน มีแต่ปืนเฟี้ยวไอ้เหี้ย โอเคนับตัวโปก็บอกเลยว่าชิวๆเดินฟาร์มเดินยิงเดินแหลกได้เลยนะครับอันนี้ตัวที่ผมเล่นคือเดลต้าฟูนะครับปรับ smooth เยอะๆ10หรืออะไรเงี้ยก็เหลือเฟือละ ก็เดี๋ยวไว้งวดหน้าจะมาเล่นแบบ hard ให้ดูแล้วกันแม่งมีจระเข้ด้วย อันนี้ผมใช้คลิกขวาในการล็อกเป้านะ ครับเราปรับ smooth เยอะเวลาเรายิงไปอ่ะ นะครับมันจะ ล็อกแบบว่าคือมันจะไหลเนียนอ่ะมันไม่ได้แบบ ตามติดตัวอะไรอย่างงี้นะเอ้ย แม่งเอ้ยกูจะตายเพราะไอ้จระเข้ นะผมได้ของกลับมาอยู่ที่1,700,000นะก็ถือว่าโอเค นะเปิดห้องคีย์การ์ด1อันด้วยนะครับผมมีคีย์การ์ด2อันนะเนี่ย นะครับก็ประมาณนี้ครับโคตรตึงโคตรอันตรายไม่เคยโดนแบน24ชั่วโมงด้วยนะตัวเนี้ยถ้ามึงปรับ smooth ที่เยอะ บอกเลยว่า ชิวๆนะครับ ก็ไม่มีคนแล้วคนหมดแล้วนะครับคือโปรแม่งเห็นทั้ง map เลย นอนรอครับ นะครับผมบอกเลยเนี่ยปรับ smooth เยอะๆนะครับโปรมองผมก็ไอปิดไอตรง value ตรงนี้นะหรือจะเปิดก็ได้แล้วแต่ระยะการมองเห็นก็ปรับได้นะด้านขวานี่ นะครับก็ประมาณนี้ครับตัวโปรไม่โดนดักแบนด้วยนะครับตึงๆเลย
The egg is back. Welcome back.
นะครับโคตรเหนียวบอกแค่นี้แหละพยายามจะรีวิวให้ดูตลอดนะครับสำหรับ Delta Force นะ ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับนะเก็บไป11 คิวแล้วก็ฟาร์มออกมาได้เกือบ2 ล้านนะครับ เดือด เดือดเจ้าค่ะ เนี่ยครับผมก็ไปแล้วครับปรับล็อกเป้าอย่างระมัดระวังนะครับนะ อย่าล็อกเป้าแข็งเวอร์วังอลังการจนเกินไปละกันนะครับก็เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยมาเล่นแบบ hard ให้ได้ดูกันนะครับก็รีวิวล่าสุดครับ Delta Full